รสส้มนะรสส้มมาดีมากๆเลยนะคะคล้ายกันกับวิตามินซีเลยแต่ว่าตัวนี้นะคะความเข้มข้นความอร่อยอร่อยนะคะมันจะเป็นน้ำเป็นหัวเชื้อนะคะหนึ่งขวดเนี่ยผสมได้ หกถึงแปด ลิตรนะคะส้มของเราดีมากๆเลยเป็นส้มมาเลเซียแน่นอนค่ะว่าส้มมาเลเซียนะจ๊ะก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะใครที่รู้สึกเป็นหวัดง่ายน้ำมูกไหลง่ายนะคะไม่สบายระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิแพ้นะคะรู้สึกอยู่ดีๆก็อยากจะไม่สบายขึ้นมานะคะคือไม่สบายง่ายเอาง่ายๆนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้มีวิตามินซีสูงมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะตัวนี้หนึ่งขวดนะสามารถผสมน้ำได้ หกถึงแปด ลิตรนะคะหกถึงแปด ลิตรนะจ๊ะวันนี้ราคาข้างขวดอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดบาทนะคะสองร้อยสามสิบแปดบาทวันนี้เราไม่ขายเราให้ราคาพิ
เศษ
ราคาพิ
เศษ
ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สองร้อยเท่าไหร่
หกบาท เย้
เย สองร้อยหกบาทนะคะจัดไปเลย